กราบสวัสดีทุกท่านนะครับกลับมากับช่อง So-Saint Channel กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Kuroko Street Rivals นั่นเอง อ่ะก็หลังจากที่หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ลงอาทิตย์ละคลิปนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเป็นฮายามะโคทาโร่นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครดูไลฟ์ทันเมื่อวันพุธนะครับ ก็ได้ทำตัวขึ้นมานะฮะถ้าในไลฟ์ก็ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ก็อย่างตามปกคลิปครับประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปกดเพิ่มมานะฮะก็เนี่ยแลกแลกจนเกือบหมดเลยอาทิตย์นี้ เนี่ยมันก็ ต้องรออาทิตย์หน้าแล้วไอ้นี่มันผมหมดละเนี่ยมันเหลือใบเดียวนะเพชรผมก็หมดละ อ่ะ achievement ก็ทำแล้วครับ ก็เลยได้ประมาณเท่านี้ไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูพรสวรรค์ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตัวมันเก่งไหมนะฮะก็ที่เคยจัดไว้ให้ tier S บวกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิป gameplay แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆนะครับพรสวรรค์นะครับแถวแรกนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ drift นะครับ ซึ่งที่ผมอัพไว้ก็มีแค่ drift ซ้าย drift ขวานะครับ มีแค่นี้เลยครับ ผมไม่ได้อัพมุดนะ เพราะว่าตัวมันก็ใช้บัตรพรสวรรค์ก็เยอะพอตัวนะครับ ไม่ไม่ใช่น้อยเลยนะ ที่ผมอัพมาเนี่ยคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณเกือบเกือบประมาณสามสิบใบได้ครับ ประมาณสามสิบใบนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็น drift แล้วก็ drift ข้างนะครับท่านี้ที่จริงที่จริงในแถว drift เนี่ยมันจำเป็นทุกอันเลยนะครับ อันเนี้ยยกเว้นอันนี้ก็ได้อะ เนี่ย drift มุดมาข้างหน้านะครับ อันนี้มุดมาละข้างเนี่ยไอ้พวกเนี้ยท่าเนี่ยได้ใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวบวกค่าชุดกลางบวกค่า layup อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน ผมลองเล่นดูแล้วอ่ะมัน layup ไม่ลงหลายลูกบ่อยมากครับ มันมัน layup ไม่ลงนะ เดี๋ยวมาดูแถวต่อมานะครับ มันเป็นแถวบล็อกนะฮะแถวนี้ คือท่าแรกมันเป็นแถวบล็อกครับ เพราะว่าที่จริงผมจะอัพท่านี้ก่อนนะ แต่ว่าผมอัพผิดครับ ผมไปอัพท่าชูตนะ เนี่ยผมจะอัพท่านี้อ่ะมันกดวิ่งแล้วกดบล็อกครับ จะบล็อกได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นท่าขอบอลและ dash ครับ ท่านี้ก็เป็นท่าที่ดีเหมือนกันนะครับ เป็นท่าที่เอาไว้ใช้นะ คือถ้าแบบไม่มีก็เล่นลำบากเหมือนกันครับ แต่เข้าใต้เป็นอาจจะยากหน่อย เอาไว้หักขาและ dash ต่อสี่ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วท่าสุดท้ายจะเป็นวิ่งไวนะครับ ไม่มีบอลแล้วเราวิ่งไวครับ ไม่ใช่วิ่งไวสิเขาเรียกว่าอะไร หักตัวหมุนหมุนตัวได้ไวขึ้น แบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยติด delay นะ แถวต่อมาจะเป็นแถวพรสวรรค์เรื่องชูตนะครับ ซึ่งผมอัพมาเป็นท่า เอ่อเนี่ยยึกสองทีนะครับ ปกติตัวมันเนี่ยจะ dash แล้วก็กดชูตได้เลยนะครับ แต่พอผมอัพท่านี้มามันยึกยึกแล้วก็ชูตนะครับ มันยึกสองที ซึ่งมันจะเป็นท่า combo ต่อกับท่าเอ่อยึกแล้วก็ขึ้น layup นะครับ ซึ่ง <laughs> ผมว่าไม่ได้อัพท่านี้ผมอัพผิด ผมว่าจะอัพท่านี้ก่อน ผมจะอัพบล็อกก่อนเพื่อมาเล่นเกมรับ ตอนแรกผมเล่นแล้วเกมมันตึงๆ มันแบบเกมบุกมันตึงๆ ผมเลยคิดว่า เอ้ยอยากจะเอามาหลอกขึ้นท่านี้ แล้วผมก็ลืมไปว่า เฮ้ยบัตรผมไม่พอ ผมก็เลยอัพไอผมพลาดอัพท่านี้มา ผมก็เลยพลาดไปแล้ว แล้วก็ถ้าผมจะกลับไปอัพท่าเนี้ย มันได้แค่ห้าใบใช่ไหมแต่ว่าท่านี้ที่ผมอัพมามันก็ยังเหมือนเสียเปล่า เพราะมันใช้จริงยาก มันต้องต่อ combo ครับ เพราะว่าต่อไปผมก็ต้องอัพท่านี้เลยอย่างนั้นอะเนี่ยผมต้องอัพท่าหลอกแล้วก็ขึ้นเลย มันเป็นสิบใบนะ เนี่ยคือท่าต่อไปที่ผมจะอัพ แล้วก็มาดูแถวพรสวรรค์ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือแถว layup นะครับ เพราะว่าตัวมันเน้น layup นะ ท่าแรกนะครับเป็นท่าเอ่อ layup จากด้านข้างนะครับ นะ layup วิ่งเข้ามาเออไม่ใช่ layup จากด้านข้างเป็น layup ระยะไกลนะครับ ดูที่พื้นดีๆนะฮะมันจะมีวงอยู่นะครับ ปกติถ้าอยู่ใกล้ๆมันก็จะขึ้นทันทีนะถ้าอยู่ไกลๆมันก็จะวิ่งเข้ามา layup อย่างนี้ครับ แถวต่อมาคือ layup dash แล้วก็ขึ้น layup นะครับท่านี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะครับจำเป็นจำเป็นไม่มีก็ต่อ combo ไม่ได้นะ ส่วนแถวต่อมาไอ้ส่วนอันต่อมาคือ layup สองนะครับ layup สอง layup สองต่อจะจะใช้ได้ต่อเมื่อเรามีเอ่อ ulti นะครับปกติจะมีเรามันจะมีสามขั้นนะมาถึงขั้นแรกมันจะเป็นขั้นที่สามเลย คือขั้นแรกมันจะใช้สามนิ้ว ขั้นที่สองมันใช้สี่นิ้ว ขั้นที่สามมันใช้ห้านิ้วนะครับ ก็คืออันนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นสี่นิ้วนะก็คือเก็บ ulti ได้หนึ่งขั้นนะครับ จะใช้ท่านี้ได้ และผมก็มีอีกอันนึงนะครับ คือ layup จังหวะสามนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้มันจังหวะหนึ่งสองนะฮะ เนี่ยดูใหม่หนึ่งสองนะครับ แต่อันนี้มันเป็น หนึ่งสามนะฮะมันเป็นหนึ่งกับและสามเลย หนึ่งสามมันหน่วงนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าอันนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ulti เราถึงขั้นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ speed dribble ขั้นห้านะครับ เออใช้ห้านิ้วนะดูที่รูป ulti ก็ได้ รูป ulti มันจะเปลี่ยน เนี่ยรูป ulti มันจะเปลี่ยนนะ เดี๋ยวถ้าเล่นใน gameplay มันจะเห็นนะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายผมก็ยังไม่ได้อัพนะครับ คือ dash มาไวนะ คือขั้นห้านะครับ dash กว้างนะกว้างมากไกลมากเห็นไหมครับ กว้างมากแล้วขึ้นเลย นะฮะ ก็แถวสุดท้ายก็คืออันนี้จะเป็นพวกแบบเอ่อ dribble ไม่ให้ติดนะครับ โอกาสถูกชนยากอะไรพวกนั้น แล้วก็อันนี้สุดท้ายนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราเอ่อทำเอ่อหักข้อเท้านะครับศัตรูนะครับ เราจะได้แต้มพลังงานเพิ่มนะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับแล้วมาดูที่พรสวรรค์นะครับพรสวรรค์อันแรกนะครับ ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะใช้พลังงานสูงสุดลดลงสิบหน่วยนะครับ ก็ปกติใช้หกสิบนะก็เหลือห้าสิบ ทำให้ดีเหมือนกันครับ ส่วนอันที่สองนะครับ คือทำให้บล็อกได้บล็อกลูกชูตได้ไกลขึ้นนะครับบล็อกลูกชูตไม่แน่ใจว่าลูก dunk ลูก layup ลูกใต้แป้นด้วยหรือเปล่า แต่ว่าลูกลูกไกลนี่คือในรูปมันลูกไกลขึ้นครับ ก็เดี๋ยวต้องมานั่งทำปลุกพลังอีกเนาะ ส่วนอันที่สามนะครับ ก็จะเป็นเอ่อช่วยหักข้อเท้านะครับ จะได้เนี่ย dribble บวกห้านะครับ แล้วก็หักข้อเท้าได้ดีขึ้นนะครับ หักขาศัตรูนั่นเองฮะ ส่วนปลุกพลังขั้นที่สี่นะครับ ได้ค่าชูตกลางกับอันนี้ได้ dash ได้อืมเหมือนเหมือนเหมือนจะกว้างขึ้นหรือเปล่า เหมือนเหมือนจะกว้างขึ้นนะครับ ถ้าขั้นสี่นะ มันจะบวกความเร็วทุกท่าเนี่ยมันจะบวกความเร็วทุกท่านะครับ ที่ที่เรา dribble นะครับ ส่วนปลุกพลังขั้นที่ห้าบวก layup ห้านะครับ แล้วก็เอ่อท่าท่า dribble เราก็เร็วเหมือนเร็วกว่าเดิมอีกเหมือนกันครับคือเรามีอันนี้เร็วแล้วก็มีบวกห้าอีกเร็วกว่าเดิมอีกครับ มันก็จะเร็วพูดยิ่งไปอีก ส่วนพลังขั้นที่หกนั่นก็คือจะมีท่าพิเศษครับ มุดแล้วก็ถอยอ่าไม่ใช่ดิมุดแล้วก็ม้วนยิงนะครับ ซึ่งท่านี้ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเห็นใครใช้เลยนะโคทาโร่ นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาปลุกหกกันหรือเปล่าแต่ก็น่าจะปลุกหกแหละมันได้ค่าแบบเนี่ยมันได้ค่าพิเศษอะบวกห้าเลย แล้วมันก็แดดยิงข้างๆไม่ค่อยได้ใช้นะ ไม่ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสัมพันธ์นะครับแลกคู่กับอิซึงินะครับอันจะได้เป็นบล็อกกับเอ่อการรบกวนนะครับส่วนคู่กับมิโดริมะจะเป็นได้เป็นชุดกลางกับคุมเกมนะฮะ แล้วก็เป็นคู่กับไอ้สามทหารเสือเนี่ยจะเป็นเอ่อได้ค่าชุดกลางกับคุมเกมเหมือนกันนะครับ โอเคต่อไปมาดูที่เอ่อ rune นะครับ rune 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 ผมจัดไว้เนี่ย rune ผมจัดแบบผสมผสมนะตอนในไลฟ์ผมมันจะไม่ได้จัดแบบนี้นะครับผมจัดใส่เป็นพลังงานเริ่มต้นสามอันนะครับเพราะว่าผมมีแค่สามอัน ใส่ผสม เอ่อจำชุดกลางนะครับเพื่อเอามาบล็อกนะฮะแล้วก็ใส่ผสมจำคุมเกมไอชุดกลางคุมเกมนะครับเพื่อให้มันติดคุมเกมหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อมันจะหักขาได้อะไรได้นะครับว่าผมจะไปใส่เป็นพลังงานแทนคุมเกมเลยก็ไม่ได้นะเออก็ไม่มีนะเพราะว่าผมมันขั้นสี่อ่ะผมอยากใส่เป็นขั้นห้านะครับส่วนอันนี้ก็ไปใส่คุมเกมไม่ได้เพราะคุมเกมผมก็มีแค่อ่าไม่กี่อันนะครับ อันนี้ผมก็มีแค่สี่ห้าอันเหมือนกันนะครับส่วน rune เขียวก็จะเป็น jump block นะครับส่วน rune ส้มก็จะเป็นชุดกลางจัมเออชุดกลางบล็อกนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะก็จะ rune ของผมก็จะสามร้อยถ้วนนะครับส่วน rune ใหญ่จะเป็นขอเสียงเชียร์นะฮะก็จะเป็นทุกการที่เราทำไปก็แล้วแต่นะครับจะได้สามคะแนนนะครับเอ้ยจะได้พลังงานสามหน่วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใส่เป็นทุกการทำแต้มนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดกลางยิงสามแต้ม layup dunk ชุดไกลนะครับ ก็จะบวก สามเปอร์เซ็นต์ ในการเข้าเป้านะครับเพราะว่าขนาดผมใส่อย่างนี้นะ layup ไม่ยัง layup ไม่ลงเลย ส่วนนี้ผมใส่เป็นอ่า swingman นะครับชุดกลางแม่นขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในตอนระบุส่วนพอเราเป็นเกมรับเราจะตบไกลขึ้น ศูนย์จุดสองห้า นะครับซึ่งผมเห็นหลายคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ไอ้ rune คางามิเนาะผมเห็นเขาไปใช้แบบบางคนก็ใส่หักขานะ อะไรอย่างนี้ เนี่ยมันมีใส่ได้หลายอย่างฮะนี้เป็น rune เอ่อ jump layup นะครับ เพราะตัวมัน layup บ่อยครับ ผมว่าแต่เนี่ยบางคนเนี่ยมันก็แนะนำใส่พลังงานเริ่มต้นนะครับใส่เป็นสายพลังงานก็ได้นะ เนี่ยในคนนี้เขาใส่สายพลังงานนะครับ ก็ผมมีเท่านี้นะประมาณนี้โอเคต่อไปก่อนที่เราจะไปรับชม gameplay กันนะครับก็จะอธิบายคร่าวๆนะว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัว tier S บวกนะครับว่าเออตัวมันไม่ได้เก่งขนาดแบบว่าเอาวิเนะอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าที่ลองเล่นดูนะฮะอาจจะพรสวรรค์ผมอาจจะยังไม่เยอะด้วยนะครับ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเหมือนจะเยอะนะแต่ว่าถ้าตอนเล่นจริงๆมันตันๆนะครับเดี๋ยวไปดู gameplay จะรู้นะฮะ นะครับก็มันจะประมาณนี้นะฮะก็แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิป gameplay กันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ถ้าอยากเจอผมนะครับไลฟ์สดนะก็จะไลฟ์ทุกวันพุธเวลาสี่โมงกับวันอาทิตย์นะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับก็มาเจอกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรหรอกครับกราบขอบคุณมากครับบ๊ายบาย มาฝั่งเราดูท่าจะเสียเปรียบนะฮะฝั่งเราเป็นฮายาคาวะกับอ่าอิมาโยชินะครับแว่นจอมโจรอ่ะหรือไฟเป็นคางามิโซนคู่กับเอ่อซากุระอินะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะ rebound นะหรือว่าเกมรับอยู่ที่เกมรับนะของอีกฝ่ายแต่ละฝ่ายนะครับ เพราะว่าอีกฝ่ายนี่ก็ตัวทั้งชูตทั้งตัวทั้งบล็อกยากนะครับพอๆกันเลย แต่ฝั่งเราก็มีมาโยชิอยู่นะ ที่ ulti คอย confirm สามแต้มได้ แต่บอลพลาดไปนะครับ ช่วยผมช่วย เออผมช่วยเอง เก็บบอลสวย ได้ โล่งเออไปก่อนสองแต้ม มาครับสองแต้มนะ แต่ครั้งมีโซนเขาจะประกบเราไม่ค่อยเป็นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ดักได้ ผมช่วยผมช่วยผมช่วยโหโดนสามนะไม่ใช่อะไร อืม rebound ได้สวยครับเกมนี้ ขึ้นหนึ่งเลย เหมือนเห็นเขายืนแบบ ไม่ได้โฟกัสเรา เรานำแล้วนะสี่แต้มนะครับ ส่งละ ขึ้นหนึ่งโอ้โหขึ้นเลยไม่มียึก ตามมาสองแต้มเอาไงดีนะ สวย วิ่งถอยมาอย่างนี้สวยเลย อิมาโยชิที่ผมก็อยากปั้นนะแต่มันต้องใช้เพชรอะเดี๋ยวผมปั้นตัวนี้เสร็จอะไรค่อยไปนั่งปั้นตัวพวกนั้น ไม่ลง สวยผม rebound ได้ขึ้นสี่นิ้วละ มา หนึ่งสองโอ้โหเขารู้นะ ส่งได้นะ โล่งสวย ไหนซื่อไหนซื่อนะครับ เรานำหกแต้มนะครับ เฮ้ยผมลบ แต่เราบล็อกได้สวย ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าสวยหนึ่งสองโอ้โหเมื่อกี้ถ้าผมไม่สองนี่โดนตบนะเนี่ย นี่เนื่องจากเราถูกบล็อกสองมานะครับเรามี stack ในการชูตนะ สวยตัดบอลเกมเป็นของเรานะครับตอนนี้ ชูตโดนบล็อกนะ เดี๋ยวเราไป stack ละ เพื่อนเล่นหรือเปล่า เราชูตเลยโล่ง สิบสองต่อสองนะอีกฝ่ายจะกดยอมแพ้เลยหรือเปล่าครับเนี่ย ฝ่ายยอมหรือเปล่า ไม่ยอมนะอีกฝ่าย มันจะให้ซากุระอิเล่นมากนะ สามแต้มไม่ลงนะเรา rebound ไม่ได้นะลูกนี้ ซากุระอิยิงนะไม่ได้ส่งนะครับ นะครับมีโซน ไม่มีโซนไม่ยิงนะ ซากุระอิแสกหน้าไปครับลูกนี้น่าจะลงนะเพราะว่าหลายลูกแล้วหลาย stack เกินละ เราสี่นิ้วอยู่นะครึ่งหลอดกำลังจะขึ้นห้านิ้ว มาโยชิไม่เล่น เราขึ้นหนึ่งสอง อืมเหมือนเขาจะ เหมือนคางมิโซนเขาจะเป็นคนตบหนึ่งนะอย่างนี้นั้นเราน่าจะเลหนึ่งได้ ถ้าเราเน้นแบบเดินห่างๆออกมา ได้ปะ เออผมช่วย rebound ได้นะบอลชิ่งมาอย่างนี้ ส่งให้มาโยชินะครับ โอ้เซนเตอร์เขายืนห่างมาอย่างนี้เราก็โดนฮายาคาวะเรา dunk เข้าไปดีครับ ยืนห่างมากครับ สงสัยกลัวฮายาคาวะชูตนะ ส่งนะครับ ขึ้นไหม โอ้โหแต่ขึ้น dunk นะไม่ขึ้นชูตนะ ฮายาคาวะมี ulti นะ เราก็ชูตไปเลยอ้าวโล่ง นึกว่าก็อาจจะแบบชุดไม่ลงให้เขาอยากเขาว่า ulti rebound อะไรอย่างงี้ เหมือนเขาเริ่มแสกแล้วโอ้โหแล้วลงด้วย แต่ผมก็มี layup สามละลองเล่นเลยดีกว่า หนึ่งสองหนึ่งสามไม่ลง layup ไม่ลงอุ้ยแต่เพื่อน steal ได้นะแต่เพื่อนเป็นรู steal นะครับ ขึ้นหนึ่งโอ้ถูกบล็อก อุ้ยเพื่อนใช้ด้วยเหรอ สวย ได้สามแต้มนะ สวยครับเรากดเรากดไลค์ให้ ยังไง เราคอยกันข้างในให้นะอืมไม่ลง สวย rebound ได้ เอาไปเล่น ถอยออกมารบกวนรุนแรงแดงไม่ลงเรา rebound ได้ หนึ่ง โหโดนบล็อกรับหนึ่งลืมไปว่าคางมีเป็นคนตบ แสกเลยเหรอลงแล้วมั้งไม่ลง rebound สวย หนึ่ง สาม สวยอ่ะ มันต้องเดายากนะมันต้องเดาสองสองคนมันก็ต้องมีคนหนึ่งเดาสองกับสาม เออผมเอาให้ สวย แล้วก็ชูเลยเราก็มาชูดบ้างเขาอาจจะคิดว่าเราดิไปยิงนะ แต่ก็ทำสิบหกแต้มนะถือว่าไม่เลวนะ ฮึบบล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้อ้าวไม่เก็บบอล เฮ้ยบอลกระบอลกระเด้ง ไงเล่นหรือเปล่า พุ่งขึ้นมาถูกบล็อก เดี๋ยวนำขนาดนี้นะฮะ เพื่อนๆก็อยากเล่นบ้างนะ อุ้ยเขาชูด โอ้เห็นเอ่อเพื่อนเราไม่ได้อยู่ใต้แป้นนะผมเลยพยายามจะเดินกลับเข้าไป นี่ถ้าเรามีท่ามุดนี่เรามุดเข้าไปชูดได้เลยเนี่ย หนึ่ง สามโอ้เหมือนเขารู้ ชูดไม่โดนนะ โอ้โดน super block แต่เราเก็บให้ไง ไปโอ้โดนตัดบอล <laughs> พูดจะจะโดนระหว่างโดน steal กับตัดบอลแล้วก็เลยโดนตัดบอลนะเมื่อกี้ โอ้โหตบไม่ทันนะแต่เรานำอยู่สิบแต้มนะเวลาที่ไม่มีเราชนะแน่นอนนะ แปดวิ เวลานะเราไม่ต้องถ่วงก็ชนะได้นะหนึ่งสองนะ อาจจะคิดว่าเราสาม <laughs> เราเล่นได้เราจะปรับเปลี่ยนจังหวะไหนเรากดได้ถ้ามีท่ามุดชูดนี่น่าจะสบายกว่านี้ เพื่อนก็ตบโหดอยู่เนี่ย หนึ่ง สาม <laughs> เมื่อกี้ตบเขาตบสอง ซัดไปยี่สิบแต้มแล้ว layup มันดีนะตัวนี้ สบายสบายเกมนี้ ชูดเลยก่อน เกมนี้นะเราเจอ comp meta นะฮะคากามิโซนฮิวงะมุราสกิบาระนะครับซึ่งเราจะตบได้หรือเปล่าโหแต่เพื่อนเราถ้วยฟ้านะเพื่อนเราแรงขึ้นไวมากนะครับอันนี้แรงเพิ่งรีมาได้ไม่กี่วันนะครับนี่ผมอัดเป็นอัดวันศุกร์นะแล้วแบบแรงมันเพิ่งรีเมื่อวันพุธอะสองสามวันเองอะ โอ้โหสองสามวันเพื่อนถ้วยฟ้านะฮะ โอ้โหนี่เพื่อนไวมาก เพื่อนถ้วยฟ้าอย่างนี้แปลว่าเพื่อนโหดมากแล้วน่าจะตบได้ น่าจะไว้ใจในการตบได้นะครับของเพื่อนนั้นผมจะซ้อนสองนะครับ เดี๋ยวยังไปซ้อนสาม ยังไง สองนี่ไงก็เสร็จผมเด้ ให้เพื่อนไปก่อนนะครับถือบอล ปึ๊บ อุ้ยเขาเขาไอ้นี่นะเขาเขาเป็นเขาเป็น ฝั่งนั้นก็เป็นครับ แต่ฝั่งเราโล่งนะครับโอ้โหไม่ลงนะแล้วเพื่อนเล่นรูนสามนะผมตอนผมเล่นรูนสามไอ้คารามาสึลูกนั้นมันก็ไม่ลงนะครับหนึ่งสองได้สแต็กนะครับลง เราถูกบล็อกมาหนึ่งลูกครับก็เลยชุดลง นำมาก่อนสองแต้มนะครับ ในคามิโซนก็น่าจะเล่นแค่ดังอยู่แล้ว อุ้ยโดดคู่เลย โกเมนนะครับโกเมนโกเมนนะ เมื่อกี้นึกว่าจะแบบ ใครจะไปคิดว่ายึกสามทีอ่ะ ปกติก็ยึกแค่หนึ่งแค่สอง ชุดโอ้โหเขาตบเป็นนะ ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราเก็บลูกสแต็กอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ ยังไง โอ้โหดังหนึ่งนะครับ นี่ยังตบยากอยู่ดีนะ โอ้โหเขายืนอัดแต่เราลงไงเพราะเรามีสแต็ก ดูเขายืนอัดดิเขากะไม่ให้เราชูดเลยอ่ะ นี่เราขึ้นสี่นิ้วนะครับเรามีลาบสองแล้ว โอ้หนึ่งนะครับหนึ่งตบไม่ได้ทั้งคู่เลยนะทั้งเราทั้งเพื่อนนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆชิวๆนะ หนึ่ง อืมสองไม่ทันเอ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็น ขึ้นหนึ่งอีกรอบอืมแต่รอบนี้มาด้านด้านหน้านะฮะ งงกันเป็นแถว แถวนำไปหกแต้มนะครับไม่นำสิเราทำไปหกแต้ม อืมไม่ส่งนะครับรอบนี้เอ้ยรอบนี้ไม่ขึ้นนะ โอ้โหเจอเขายึกอย่างนี้แม่งก็เล่นลำบากนะต้องมาเดานะ ถ้าเป็นแบบไม่ปิงแบบปิงสัก สี่หรือปิงสักหกอะไรเงี้ยก็น่าจะเล่นสบายอยู่ อืมล้มแล้วขึ้นเลยนะครับ มีใจอยากขึ้นสองเหมือนกันนะแต่กดไม่ทัน พลังงานเราครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสามสิบสี่ ยังไงขึ้นเลยเปล่า ขึ้นเลยสวยเพื่อนตบได้ สวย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  แล้วชุด ลงสวยครับตานี้แม่นนะตานี้เราเล่นแม่นนะปกติไม่แม่นนะเพื่อนมีอันติแล้วด้วยได้ครับเดี๋ยวให้เล่นนะ เราดักนะครับไม่ได้ ขึ้นสองขึ้นหนึ่งนะครับสวยครับเพื่อนเพื่อนเริ่มเข้ามือแล้ว ระวังระวังระวัง ไปไปไป หนึ่งสองสวยครับ ลงสวยครับเราขั้นห้าแล้วนะเรามี layup สามแล้วนะ แต่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ใช้ทั้งเมื่อกี้เราไม่ได้ใช้สองเลยนะสองยังไม่ใช้เลยดังปกตินี่เสร็จเพื่อนเรานะ เพื่อนจะชูสาม เอาหนึ่งสามอืมเอาดิเราสามเราสาม
来なくちゃな。
สามก็ตบยากหน่อยนะครับสามก็ตบยากหน่อยนะ เขายังไม่เข้าอู้แต่เขายังไม่เข้าโซนไหนฮิวงะเขาเข้าแล้วโอ้โหลูกแรกลงเลยนะลูกกวนนะนะฮะรุนเขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อาจจะรุนตันนะเพราะว่าลูกแรกแล้วลงเลยนะ หักขาได้ปะ เขาเข้าโซนแล้วด้วยสองแต้มนะไม่ลงนะดูจากวิถีบอล เราช่วยประกบนะครับสามแต้มนะครับ เรากลัวสามแต้มมากกว่าสองแต้มครับ เราไม่ลงได้ปะเออ เดี๋ยวรีบาไม่ได้ เฮ้ยโอ้โห ผมช่วยตบผมนึกว่าไอ้นี่ผมนึกว่าเขาจะขึ้นเลยเพราะลูกที่แล้วสแต็กมันไม่ลง ส่งให้อะ หนึ่ง สามอืมเขานึกว่าสองอ่ะเขา เขาเขาเขาพยายามจะตบสองนะครับผมว่าลูกหน้าเขาเขาน่าจะตบสามละเออลูกหน้าผมไปขึ้นเลนหนึ่งเดี๋ยว เฮ้ยสามแต้มไม่ลงได้ปะไม่ลงได้ปะไม่ลง ตู้แม่นเกิน แม่นขนาดนี้แม่นขนาดนี้ เราหนึ่ง โหหนึ่งเขาตบนะครับแล้วอะไรเรามีสแต็กเราให้เพื่อนถือโอ้โหโดนสตีลอีก ไม่ดังไม่ดังเออไม่ลงไม่ลง รีบเอา อือเรียบปกติเออโดนเราตบ เฮ้ยล้มสวยเสร็จเรา ครับนำมาหนึ่งแต้มนะเกมนี้สูสีจัดนะ เรากลัวกันสามแต้มแล้วตอนนี้ สวยตัดบอลนะครับ
物足りなかった分行かせてもらうぜ。
แล้วเพื่อนอันติมา เพื่อนแดด ไปแดดเอาไปแดด ไม่ได้เฮ้ยสวยล้มสามแต้มลงลงโอ้โหไม่ลง แล้วแต่เพื่อนเราอันติแต่โดนตบนะแล้วเราวิ่งมาเก็บบอลโอ้โหไวพอๆครั้งนี้โซนแต่ว่าเขาไวกว่านะ หนึ่งสองเขาชูดโอ้โห ผมโดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยมผมก็รอช่วยเพื่อนตบข้างในอะยืนข้างในเลย เพื่อนไม่ลงนะครับ หักขาได้ปะผมว่ายิงแสกก็ลงนะ โอ้ยิงแสกก็ลงนะ ยิงลองลองไหมลองไหม ไม่ลองนะครับหนึ่งสองโอ้โหเขาตบสองอะชุด สวยสามสามแต้มนะสวยครับเมื่อกี้สามก็สวยรวมเป็นสาเลยนะสายแก่ใจ นำสองแต้ม ไปไง อุ้ยผมล้มผมล้มแต่เขาติดเอ้ยอันตีไปแล้วเหรอ รบกวน ลงชิบหายชิบหายสามสิบวิชิบหาย ชิบหายละ ชิบหายละ เราชุดปกติโล่งสวย สามสิบวินะครับ
来なくちゃな。
เราต้องระวังสามไว้ผมว่าเขามีเมเทอร์แจม เขาก็กลัวเขาก็กลัวเหมือนกันเขาก็กลัวเหมือนกัน สามแต้มเขาก็กลัวเหมือนกัน ขึ้นไม่ลงไม่ลงสวยดีปะสวย ถูกเวลาถูกเวลาถูกเวลา ถูกเวลาถูกเวลาถูกเวลา เฮ้ยผมส่งไกลไปรถตัดบ๊อบเนี่ย เอาไปถือ สี่สาม สอง หนึ่งเตือสองวิสองวิสองวิ เมื่อกี้ผมพยายามจะทำแต้มโอ้โหแล้วบอลเริ่มนี่ ไม่ลง โอ้โห